สวัสดีครับ วันหยุดหาจุดเที่ยว วันนี้นะครับจะพาเพื่อนมาเที่ยวที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองนั่นเองนะครับ มาเที่ยวกันแบบชิลๆแบบฉบับสายบุญที่จังหวัดอ่างทอง ที่เรียกกันว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่ผมขอบอกเลยนะครับ ว่าที่นี่มีวัดสวยเก่าแก่พอๆกับอยุธยาเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาไหว้พระขอพรหลวงพ่อดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองนะครับ หนึ่งในวัดเก่าแก่ตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากจะถ่ายรูปสวยๆนะครับ ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆมาแต่เช้านะครับ อันนี้ผมมาตั้งแต่เช้าเลยครับ มาถึงวัดก็ประมาณ6โมงนิดๆนะครับ สำหรับประวัติคร่าวๆนะครับเพื่อนของวัดต้นสนจังหวัดอ่างทองนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ประมาณปีพุทธศักราช 2310 นะครับ แต่ไม่มีการจดบันทึกเป็นหลักฐานที่แน่ชัด จึงเล่าสืบต่อกันมา วัดชำรุดทรุดโทรมนะครับ เกือบจะกลายเป็นวัดร้าง ต่อมาในปีพ.ศ. 2488 พระราชสุวรรณโมลี อดีตเจ้าอาวาสจังหวัดอ่างทอง ได้บูรณะก่อสร้างเสนาสนะต่างๆขึ้น และก็ขยายอาณาเขตของวัดกว้างขวางขึ้นนะครับ พระราชสุวรรณโมลีได้เริ่มสร้างพุทธรูปองค์ใหญ่ ก็คือสมเด็จพระศรีเมืองนะครับ ที่ผมได้ถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ชมอยู่นี้ความสวยงามของพระศรีเมืองทอง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่พุทธศาสนิกชนอ่างทองและใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือ มีชาวพุทธมากมายนะครับ เข้ามากราบไหว้ขอพรพระศรีเมือง ศิลปะสวยงามเป็นที่ประทับใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง หล่อด้วยทองเหลืองหน้าตัก 6 วา 3 ศอก 9 นิ้ว สูง 9 วา ศอก 19 นิ้ว ปิดทองคำแท่งทั้งองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารี ในขณะนั้นเสด็จแทนพระองค์ในการประกอบพิธีสวมพระเกศสมเด็จพระศรีเมืองทองเมื่อวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2528 นะครับ นี่เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของวัดต้นสนนะครับ เพื่อนๆสามารถมาชมความสวยงามแล้วก็กราบไหว้ขอพรพระศรีเมืองนะครับ หัวใจพระศรีเมืองได้นะครับ ที่จังหวัดอ่างทองวัดต้นสนนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปวัดสวยๆนะครับ